สวัสดีครับ พบกับพี่แดงอีกแล้วนะครับสำหรับ YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ เคยไหมครับ ใจหายวูบทุกครั้งเลยที่เปิดแอปธนาคารแล้วเห็นเงินเดือนเหลือแค่ไม่กี่ร้อยบาท ชีวิตของพนักงานกินเงินเดือนที่แบบเดือนชนเดือนมันแสนเหนื่อยใจจริงๆครับทำงานหนักแทบตายแต่เงินก็ไม่เคยเหลือเก็บ แต่พี่แดงอยากจะบอกว่ามันมีเทคนิคง่ายๆ ห้า ขั้นตอนนะครับที่จะเปลี่ยนชีวิตคนธรรมดา จากที่ไม่เคยมีเงินเหลือเก็บเลยเนี่ยให้ลืมตาอ้าปากได้ดูคลิปนี้ให้จบครับ แล้วคุณจะรู้ว่าการมีเงินเก็บไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยครับ ชีวิตของมนุษย์เงินเดือนบางคนที่ใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือนเนี่ยพอเงินเดือนเข้าบัญชีปุ๊บความสุขของเราก็แป๊บเดียวจริงๆครับหลังจากนั้นก็จ่ายค่าบัตรเครดิตค่าห้องเช่าและและบิลชำระเงินค่าต่างๆเนี่ยก็หายไปเกินครึ่งละที่เหลือก็แค่ประคองชีวิตไปวันๆกลางเดือนก็เริ่มมองหาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วถูกไหมปลายเดือนไม่ต้องพูดถึงครับมาม่าคือเพื่อนแท้เลยเคยคิดไหมครับว่าทุกวันนี้เนี่ยเราทำงานหนักไปเพื่ออะไรเพื่อมานั่งเครียดเรื่องเงินทุกสิ้นเดือนแบบนี้เหรอครับอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วครับเราต้องคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหลังจากที่ศึกษาเรื่องการเงินแบบจริงๆจังๆแล้วเนี่ยก็จะพบว่าเคล็ดลับของคนที่มีเงินเก็บมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายเลยนะครับแต่มันคือวินัยแล้วก็เทคนิคง่ายๆที่เรามักจะมองข้ามไปนี่เองและนี่ก็คือห้าเคล็ดลับที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตการเงินของคุณไปตลอดกาล เคล็ดลับข้อที่หนึ่งตั้งงบก่อนใช้เลิกนิสัยสายเปย์ข้อผิดพลาดสุดคลาสสิกของคนทั่วไปเลยนะครับก็คือใช้เงินไปเรื่อยๆแล้วค่อยมาลุ้นเอาตอนสิ้นเดือนว่าเราจะเหลือเงินเก็บไหมซึ่งแน่นอนครับไม่เคยเหลือเลยลองเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ครับตั้งงบประมาณก่อนใช้เสมอลองคำนวณค่าใช้จ่ายที่จำเป็นแต่ละประเภทออกมาก่อนแล้วก็หารออกมาเป็นงบประมาณรายวันเช่นสมมุติว่าเราตั้งเป้าไว้เลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะใช้เงินค่ากินค่าเดินทางเนี่ยไม่เกินสามร้อยบาทเป็นต้นแค่มีตัวเลขนี้ไว้ในหัวเนี่ยมันก็เหมือนกับเราติดเบรกอัตโนมัติให้กับตัวเราเองแล้วนะครับทำให้เราคิดทุกครั้งก่อนที่เราจะจ่ายเงินซื้ออะไรว่ามันจำเป็นหรือไม่นั่นเองเคล็ดลับข้อที่สองครับจดทุกบาทที่จ่ายออกไปเคยสงสัยไหมครับว่าเงินเราหายไปไหนหมดพี่แดงเองก็เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับจนกระทั่งเริ่มทำบัญชีบันทึกรับจ่ายต่างๆสมัยก่อนเนี่ยพี่แดงก็จะจดใส่กระดาษระหว่างวันแล้วพอกลับไปถึงบ้านเนี่ยก็ค่อยเอามาบันทึกรวมกันเป็นทั้งวันแต่ทุกวันนี้นะครับใช้แอปในมือถือง่ายมากๆเลยมีให้ดาวน์โหลดใช้ฟรีต่างๆมากมายแต่สำคัญนะครับเราต้องจดทุกอย่างจริงๆครับไม่ว่าจะเล็กจะน้อยแค่ไหนก็ตามค่ากาแฟหกสิบบาทค่าขนมยี่สิบบาทหรือแม้กระทั่งให้เศษเงินขอทานเราก็ต้องจดนะครับพอสิ้นเดือนเราย้อนกลับมาดูเนี่ยโอ้โหถึงกับเห็นเลยว่าไอ้เงินเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามเนี่ยพอเอามารวมกันปั๊บมันกลายเป็นเงินก้อนใหญ่แบบไม่น่าเชื่อเลยครับการจดบันทึกมันทำให้พี่แดงตาสว่างและก็เห็นเลยว่ารูรั่วทางการเงินที่แท้จริงของตัวเองเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเคล็ดลับข้อที่สามครับเปรียบเทียบก่อนซื้อเสมอ สำหรับคนที่แพ้ของลดราคานะครับ เห็นป้ายเซลล์เป็นไม่ได้ เห็นสินค้าป้ายเหลืองเป็นไม่ได้ ที่ไหนมีลดราคาเป็นต้องรีบพุ่งเข้าไปซื้อกลัวว่าจะไม่ทันเนี่ย ลองเปลี่ยนความคิดใหม่ครับ ก่อนจะซื้อของชิ้นใหญ่ หรือแม้กระทั่งของเล็กๆน้อยๆก็ที่เราอยากได้เนี่ย ลองให้เวลาตัวเองครับ เปรียบเทียบก่อนเสมอ ลองเช็คราคาสินค้าชิ้นเดียวกันแบบนี้จากหลายๆร้านในแอปออนไลน์ต่างๆ อ่านรีวิวคนที่ใช้งานจริงดูก่อนว่ามันเป็นยังไง เทคนิคนี้นะครับ ไม่ช่วยแต่ทำให้เราได้ของในราคาที่ดีที่สุดแล้วเนี่ย มันยังเป็นตัวกรองความอยากได้ หรืออารมณ์ชั่ววูบของเราออกไปได้อีกด้วยครับ เพราะทุกครั้งที่เราไปอ่านรีวิวบางทีที่เราเคยคิดว่ามันดีเนี่ย เราอาจจะได้รับคอมเมนต์ที่รู้สึกว่ามันไม่โอเคก็ได้ อารมณ์ความอยากซื้อมันก็จะลดลงไปเลย เคล็ดลับข้อที่สี่ครับ ถ้าไม่จำเป็นจะไม่ซื้อ เคล็ดลับข้อนี้ต่อยอดมาจากข้อที่แล้วนะครับ ก็คือการตั้งกฎเหล็กกับตัวเองว่าถ้าไม่ใช่ของที่จำเป็นแบบสุดๆแล้วเนี่ย เราจะไม่ซื้อทันทีเด็ดขาด วิธีการง่ายๆเลยครับ ก็คือการกดของชิ้นนั้นไปใส่ตะกร้าทิ้งเอาไว้ก่อน หรือเราอาจจะเห็นของตามถนนตามข้างทางหรือตามร้านค้าเนี่ย เราก็แค่ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ครับ แล้วให้เวลาตัวเองคิดทบทวนเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เชื่อไหมครับว่า เก้าในสิบ เลยนะ พอข้ามวันไปปุ๊บความอยากได้มันลดลงไปมันหายไปเฉยเลยครับเราจะรู้ตัวจริงๆว่าเราก็อยู่ได้โดยไม่มีมันนี่นะ เทคนิคนี้เนี่ยจะช่วยเซฟเงินจากของที่ไม่จำเป็นที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อเลยเนี่ยได้เยอะมากจริงๆครับ เคล็ดลับข้อที่ห้าครับ ใช้เงินน้อยกว่าที่เราหามาได้เสมอ ข้อนี้ฟังดูเหมือนกำปั้นทุบดินถูกไหมครับ แต่มันคือหัวใจของการมีเงินเหลือเก็บจริงๆ หากทำตามสี่ข้อที่พี่แดงกล่าวมาแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ตามมาเลยคืออะไรครับ คือเราจะมีเงินเหลือเก็บในแต่ละเดือนมากขึ้นเงินส่วนที่เหลือเก็บเนี่ยแหละครับ มันคือเมล็ดพันธุ์ของความมั่นคง รีบเอาไปพักไว้ในบัญชีเงินเก็บแยกไว้ต่างหากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเห็นความก้าวหน้าของตัวเองชัดเจนมากขึ้น แล้วเราก็จะมีกำลังใจที่จะเก็บเงินต่อไปเรื่อยๆ เชื่อไหมครับว่าหากทำตาม ห้า วิธีที่แดงเล่ามาให้ฟังเนี่ย จากวันที่เงินในบัญชีแทบจะเหลือศูนย์เลยนะ วันนี้เราจะมีเงินเก็บสำรองฉุกเฉินก้อนแรกในชีวิตแน่ๆ ความรู้สึกกังวลเรื่องเงินที่เราเคยแบกรับเอาไว้เนี่ย มันจะหายไปหมดเลยครับกลายเป็นเพียงความรู้สึกมั่นคง แล้วที่สำคัญนะครับ ภูมิใจในตัวเองด้วย วิธีนี้ไม่ได้ช่วยให้รวยขึ้นในข้ามคืนนะครับ แต่อย่างน้อยๆ ก็ช่วยให้เราหลุดพ้นจากวงจรเงินเดือนชนเดือนได้สำเร็จ และเราจะได้ความรู้สึกเหมือนเรามีอำนาจควบคุมชีวิตตัวเองกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งครับ เคล็ดลับ ห้า ข้อที่พี่แดงเล่ามาทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยใช่ไหมครับ ตั้งงบก่อนใช้ บันทึกรายรับรายจ่าย เปรียบเทียบก่อนซื้อ ถ้าไม่จำเป็นเราไม่ซื้อ และสุดท้ายแล้วครับ ก็คือใช้เงินให้น้อยกว่าที่หามาได้เสมอ เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงพี่แดงฝากติดตาม YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิตมันนี่ ดอท โปร นะครับ มีทั้งช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram เลย พี่แดงอยากจะบอกว่าไม่ต้องกดดันตัวเองให้ทำทุกอย่างทั้งหมดในทีเดียวเลยนะครับ ให้ลองเลือกหนึ่งข้อที่เราคิดว่าเราทำได้ง่ายที่สุด แล้วลองปรับใช้ดูก่อน แล้วเราจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีเคล็ดลับทางการเงินเด็ดๆแบบไหนที่ใช้แล้วได้ผลกันบ้าง ลองคอมเมนต์หรือมาแชร์กันที่ด้านล่างได้นะครับ เราจะมาสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันความรู้ทางการเงินด้วยกันครับ สุดท้ายนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนท่านใดชอบวิดีโอนี้แล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Fit Money ของพี่แดงไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ในอนาคตต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ